สวัสดีผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีการจับสลากรางวัลรณรงค์การฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่ม 607 ครั้งที่ 1 ค่ะ ดิฉันรุจิรา บุรณทรัพย์ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตรัง รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และสำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ การจับสลากรางวัลรณรงค์การฉีดวัคซีนโควิด -19 และกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังค่ะ 7 โรคเรื้อรังได้แก่ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวานนะคะ ในส่วนของการจับสลากในวันนี้นะคะ ถือเป็นครั้งที่ 1 นะคะ โดยจังหวัดตรังของเรานะคะกำหนดการจับสลากด้วยกันทั้งสิ้น 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 1 เป็นผู้ที่มารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2565 นะคะ โดยในวันนี้ค่ะ การจับสลากนะคะ จะเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในทั้ง 10 อำเภอของจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งรายชื่อทั้งหมดได้นำมารวบรวมไว้ในวันนี้แล้วนะคะ สำหรับครั้งที่ 2 นะคะ คือผู้ที่มาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 และเข็มที่ 3 นะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2565 ซึ่งจะมีการจับสลากในวันที่ 4 เมษายน 2565 ค่ะ ครั้งที่ 3 คือผู้ที่เข้ารับบริการในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2565 จะมีการจับสลากในวันที่ 22 เมษายน 2565 นะคะ และครั้งที่ 4 ค่ะสำหรับผู้ที่เข้ารับบริการฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 หรือเข็มที่ 3 ผู้ที่ใช้บริการในระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2565 จะมีการจับสลากในวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นั่นเองค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ จะได้มีการแนะนำในส่วนของรางวัลในวันนี้นะคะ โดยรางวัลในวันนี้จะมีการจับสลากตั้งแต่รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 2 และรางวัลที่ 1 ตามลำดับค่ะ โดยรางวัลที่ 3 นะคะ ได้แก่เงินรางวัลมูลค่ารางวัลละ 1,000 บาทจำนวน 3 รางวัลด้วยกันค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากนายบุญชู ใสศักดิ์พงศ์ประธานกรรมการบริหาร บริษัทตรังผลิตภัณฑ์อาหารทะเลจำกัดมหาชนค่ะ รางวัลที่ 2 ได้แก่เงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทจำนวน 1 รางวัลนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ท่านขจรศักดิ์ เจริญโสภาค่ะ และรางวัลที่ 1 ค่ะ ได้แก่ทีวีซัมซุง HD LED 32 นิ้วจำนวน 1 รางวัลนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากนายสัญญาแก้วกำเนิด บริษัทนครตรังพารวุฒจำกัดนั่นเองค่ะ กลุ่ม 607 นะคะ ประกอบไปด้วย ข้อที่ 1 ให้นำหางบัตรผู้รับวัคซีนกลุ่ม 607 ครั้งที่ 1 ในห้วงวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2565 ที่ได้รวบรวมจากทุกอำเภอ บรรจุลงในกล่องจับสลากรางวัลที่เตรียมไว้ เป็นกล่องที่มีแผ่นใสปิดไว้ด้านใดด้านหนึ่ง ที่สามารถมองเห็นด้านในกล่อง ข้อที่ 2 หางบัตรที่จับแล้วจะไม่บรรจุลงในกล่องจับรางวัลอีก เพื่อเป็นการป้องกันการจับรางวัลซ้ำ และหากมีการจับรายชื่อซ้ำ จะมีขออภัยค่ะ จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลเจน ไม่สามารถอ่านได้ ให้ประธานในพิธีมีอำนาจในการยกเลิกหางบัตรดังกล่าว และให้จับหางบัตรชิ้นใหม่แทนค่ะ ข้อที่ 4 กรณีผลการจับรางวัล ทางจังหวัดขอสงวนสิทธิ์ กรณีหากจับรางวัลบุคคลใดมาแล้ว ภายหลังพบว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่กำหนด คือกลุ่มผู้สูงอายุและ 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง และข้อที่ 5 ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลสามารถติดต่อขอรับรางวัลด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้ผู้แทนได้ที่กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพ และรูปแบบบริการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะ ราชการออกให้มาแสดงภายใน 30 วัน นับจากวันที่ประกาศรายชื่อ หากไม่มารับรางวัลในวันที่กำหนด จะถือว่าสละสิทธิ์ในการรับรางวัลค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ จะได้มีการแนะนำประธานในพิธีรวมถึงคณะกรรมการผู้จับรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลที่ 1 ผู้จับรางวัลได้แก่ นายขจรศักดิ์ เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ รางวัลที่ 2 ผู้จับสลากรางวัลได้แก่ นางพรทิพา อัครสุด อุตสาหกรรมจังหวัดตรังค่ะ และรางวัลที่ 3 ผู้จับสลากรางวัลได้แก่ นายแพทย์ตุลการ มักคุ้น ที่ปรึกษาโฆษกสบคตรังค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ และในลำดับต่อไปค่ะ จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นผู้นำหางบัตรนะคะ ในกลุ่ม 607 นะคะ จากนั้นกล่องนะคะ ซึ่งในกล่องยังเป็นกล่องเปล่าอยู่นะคะ ให้ผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนนะคะ ได้เห็นกัน โดยลำดับแรกนะคะอำเภอแรกเป็นอำเภอเมืองตรังนะคะอำเภอเมืองตรังนะคะ มีหางบัตรจำนวน 638 ใบค่ะ และในขณะนี้หางบัตรลงไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของอำเภอกันตังค่ะ อำเภอกันตังมีหางบัตรจำนวน 112 ใบค่ะ ลงไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปค่ะอำเภอย่านตาขาวนะคะ มีหางบัตรจำนวน 321 ใบค่ะ ลงไปในกล่องกันแล้วนะคะ ท่านผู้ว่าก็มีการแบบว่าช่วยกวนให้เข้ากันด้วยนะคะอำเภอต่อไปนะคะ เป็นอำเภอปะเหลียนค่ะ มีหางบัตรจำนวน 180 ใบนะคะ อำเภอต่อไปเป็นอำเภอห้วยยอดค่ะ มีหางบัตรจำนวน 236 ใบค่ะ อำเภอต่อไปเป็นอำเภอสิเกานะคะอำเภอสิเกามีหางบัตรจำนวน 105 ใบนะคะ 105 ใบกำลังจะลงไปในกล่องแล้วนะคะ อำเภอต่อไปเป็นอำเภอวังวิเศษค่ะ มีหางบัตรจำนวน 141 ใบค่ะ อำเภอต่อไปเป็นอำเภอนายงนะคะ มีหางบัตรจำนวน 128 ใบ ลงไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อำเภอต่อไปเป็นอำเภอรัศดาค่ะ มีหางบัตรจำนวน 75 ใบนะคะ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และอำเภอสุดท้ายค่ะอำเภอหาดสำราญ มีหางบัตรจำนวน 50 ใบค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะในวันนี้นะคะ ในกล่องลุ้นรางวัลของเราในวันนี้นะคะ มีหางบัตรอยู่ทั้งสิ้น 1,986 ใบด้วยกันนะคะ ใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับทั้ง 5 รางวัลนะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะผู้โชคดีที่จะได้รับทีวีซัมซุงขนาด 32 นิ้วจะเป็นใครอยู่ในอำเภออะไรนะคะ ขอบพระคุณผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในลำดับโฆษกสบคจังหวัดตรังจะเป็นผู้จับรางวัลทั้ง 3 รางวัลนะคะ ทั้ง 3 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท คุณหมอตุลเริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตคุณหมอตุลมองกล้องนิดนึงค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมองว่าเป็นชื่อใครนะคะคุณหมอ วนเลยค่ะคุณหมอ
เอาที่ขอบออกมาก่อนนะครับจะได้เฉลี่ยเท่ากัน
ค่ะ
ทีเดียวสามเลยไหมครับ
ทีละหนึ่งก็ได้ค่ะคุณหมอ
ทีละหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง
มาแล้วค่ะ และผู้โชคดีนะคะที่ได้รับนะคะรางวัลที่ 3 จากครั้งที่ 1 นะคะ เป็นผู้ชายค่ะ มาจากอำเภอห้วยยอดด้วยนะคะ และผู้โชคดีได้แก่นายประสาทขวัญเมืองค่ะ อายุ 61 ปีนะคะ อยู่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนด้วย เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการจับรางวัลที่ 3 จับครั้งที่ 2 ค่ะคุณหมอตุล
ล้วงลึกๆนะครับ อ่าโอเค
มาแล้วค่ะและผู้โชคดีที่คุณหมอตูนให้โชคท่านที่2เป็นผู้หญิงค่ะมาจากอำเภอย่านตาขาวนะคะและผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่3จับครั้งที่2คือนางนฤมลสมศรีอายุ62ปีค่ะ กระจายนะคะอยู่อำเภอห้วยยอดแล้วอำเภอย่านตาขาวแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาลุ้นอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับรางวัลที่3ว่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภออะไรนะคะเอาละค่ะคุณหมอตูนเริ่มได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะและผู้โชคดีนะคะที่ได้รับนะคะรางวัลที่3จับครั้งสุดท้ายนะคะไม่ได้ระบุว่าอยู่ในอำเภออะไรนะคะแต่ระบุชื่อเอาไว้นะคะนางเคียงคมเสงค่ะอายุ70ปีค่ะ นี่นะคะ อยู่กระจายอยู่ในแต่ละอำเภอนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอตุลด้วยที่ได้ให้โชคกับรางวัลที่3นะคะและในลำดับต่อให้โชคในการจับรางวัลที่2มูลค่า 2,000 บาทค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะรางวัลที่2อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะอยู่ในอำเภอเมืองตรังด้วยค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลที่2นะคะเป็นเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทจำนวน1รางวัลนะคะได้แก่นายชิดอินทรนกอายุ74ปีค่ะ ตอนนี้รางวัลเริ่มกระจายแล้วนะคะอยู่ในอำเภอห้วยยอดอำเภอย่านตาขาวรวมไปถึงอำเภอเมืองตรังด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านอุตสาหกรรมจังหวัดตรังนะคะเอาละค่ะถึงรางวัลใหญ่ที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วค่ะกับรางวัลทีวีซัมซุง HD LED ขนาด32นิ้วนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะจะได้มาลุ้นกันว่าผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะมาจากอำเภออะไรท่านผู้ว่ายกมือก่อนนะคะไม่ได้มีอะไรอยู่ในมือ ส่งกำลังใจให้ทุกๆอำเภอเลยนะคะตอนนี้นายกเองก็ยังไม่ได้นะคะท่านผู้ว่ารัศดาก็ยังไม่ได้นะคะ ลุ้นเหลือเกินค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในมือแล้วนะคะท่านผู้ว่าให้โชคกับคุณสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็มาจาก อยู่ทุ่งตอนะคะเอาละค่ะผู้โชคดีอายุ55ปีทุ่งตอนะคะอายุ55ปีผู้โชคดีได้แก่นายวิรัตสุขสิขออภัยค่ะสุขจินทรานะคะอายุ55ปีนะคะมาจากทุ่งต่อค่ะ อำเภอห้วยยอดนะคะวันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับทีวีซัมซุงนะคะขนาด32นิ้วมาจากอำเภอห้วยยอดนะคะสนับสนุนจากเราในวันนี้